สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับช่องครู IT Channel เหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของ Google Classroom นะครับวันนี้จะแนะนำวิธีการย้ายชั้นเรียนนะครับหรือห้องเรียนจาก Google Classroom เนี่ยจาก Gmail เก่านะครับไป Gmail ใหม่นะครับหรือจาก Gmail หนึ่งไปยังอีก Gmail หนึ่งนะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีเราอาจจะอยากจะเปลี่ยนนะครับเราทำอย่างไรนะครับจะให้ งานของเราห้องเรียนของเราเนี่ยนะครับไปยัง Gmail ใหม่นะครับ มีวิธีนะครับที่จะย้ายดังต่อไปนี้นะครับมาดูกันนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ก็เริ่มจากนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็ผมก็ล็อกอินเข้าไปใน Gmail หลักนะครับ Gmail ที่ผมได้สร้างชั้นเรียนเอาไว้นะครับแบบนี้นะครับล็อกอินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ <coughs> นะครับผมก็จะเข้าไปที่แอป Google นะครับแล้วก็เข้าไปที่คำว่า Classroom นะครับมันก็จะเปิด Classroom ที่อยู่ใน Gmail นี้นะครับขึ้นมานะครับอันนี้เป็น Classroom ที่ใช้สอนจริงนะครับนี่นะครับก็จะมีหลายวิชานะครับทีนี้ผมทำห้องขึ้นมาห้องหนึ่งนะครับชื่อห้องเรียนว่าห้องทดลองเนี่ยห้องเรียนทดลองนะครับระดับชั้นม.3 เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะ ย้ายจากชั้นเรียนเนี่ยนะครับย้ายชั้นเรียนเนี่ยไปทดสอบนะครับย้ายไปยัง Gmail อื่นนะครับให้ดูนะครับงานของชั้นเรียนก็จะมีทดสอบนะครับทดสอบส่งงานนักเรียนนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วส่งกลับมาที่คุณครูนะครับประมาณนี้ มีนะครับนักเรียนทดลอง1คนนะครับมีคะแนนนะครับดูซิว่านะครับเวลาเราย้ายไปแล้วเนี่ยอันไหนจะไปกับเราบ้างนะครับอันไหนจะยังไม่ไปนะครับจะอยู่ที่เดิมนะครับ ผมจะขอนะครับจากห้องเรียนนี้นะครับกลับมานะครับ นี่นะครับ จากห้องเรียนนี้นะครับดูนะครับผมจะย้ายห้องเรียนนี้นะครับไปยัง Gmail ใหม่นะครับผมจะขอเปิดขึ้นมาอีก Gmail หนึ่งนะครับเปิดขึ้นมานะครับเข้าไปที่หน้าต่างใหม่ไม่ระบุตัวตนนะครับผมจะเปิดหน้าต่างคู่กันให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ไปที่ Google นะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมจะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีนี้นะครับเป็น Gmail อีก Gmail หนึ่งนะครับนี่นะครับGmail ของผมเหมือนกันนะครับทีนี้ก็กดไปนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ เมื่อล็อกอินด้วย Gmail ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่แอป Google นะครับ แล้วก็มาที่ Drive นะครับ ผมจะเปิด Drive ค้างเอาไว้ให้ดูแบบนี้นะครับDrive นี้มีไฟล์มีโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์เดียวที่ชื่อโฟลเดอร์ว่า Upload นี่นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการย้ายนะครับห้องเรียนนี้นะครับมายัง Gmail เก่ามายัง Gmail ใหม่นะครับได้อย่างไรมาเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่แล้วพิมพ์เข้าไปคำว่านะครับเป็น add-on ตัวหนึ่งนะครับของ Google ที่เขาสร้างขึ้นมาก็คือเป็นชื่อว่า Class นะครับนี่มาแล้วครับ <coughs> classmigrator นะครับ classmigrator พอเจอแล้วก็ enter เข้าไปนะครับเขาจะถามขึ้นมาว่า classmigrator อันนี้มันเคยล็อกอินอยู่แล้วก็ล็อกเอาท์ออกไปนะครับเราจะลงชื่อเข้าใช้ใหม่นะครับแบบนี้นะครับกดมาที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับแล้วก็เป็นอีเมลนี้นะครับที่เราได้สร้างห้องเรียนเก่าไว้เนี่ยนะครับอีเมลเก่านะครับผมก็ใช้อีเมลนี้นะครับเนี่ยในการสร้างเมื่อกี้นะครับก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ เขาจะถามเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้มีห้องเรียนอะไรที่อยู่ในอีเมลตัวนี้นะครับเขาก็จะแสดงออกมาทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ ผมจะย้ายห้องนี้นะครับเนี่ยห้องเรียนทดลองเนี่ยไปให้ดูนะครับผมก็ติ๊กไปที่เครื่องห้องเรียนทดลองถ้าเรามีหลายห้องเราก็เลือกไปนะครับแบบนี้นะครับตอนนี้ผมจะลองห้องหนึ่งนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่า continue นะครับ พอกดมา continue เขาก็จะบอกนะครับตามนี้นะครับมีรายละเอียดตามนี้นะครับว่าจะย้ายห้องเรียนนี้ ไปยังที่ไหนนะครับแล้วก็กด continue ต่อไปนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรา sign in หรือ log in ด้วยนะครับอีเมลใหม่นะครับอีเมลนี้นะครับที่เราจะย้ายมานะครับเป็น Gmail ใหม่ที่เราจะย้ายมานะครับ ตอนนี้ขั้นตอนที่2นี่เป็น Gmail ใหม่นะครับผมก็เลือกหานะครับนี่นะครับเป็น Gmail นี้นะครับที่เราจะย้ายไปนะครับแล้วก็กดไปตรง Gmail นี้นะครับมันก็จะขึ้นมาคุณต้องการที่จะย้ายจาก Gmail ครู IT 2020@gmail.com ไปที่ Gmail สมบัติมั่นเรืองศรี @gmail.com นี้ใช่ไหมนะครับนะครับพอถ้าขึ้นมาตรงนี้แล้วก็แสดงว่าเราต้องการย้ายได้แล้วนะครับแล้วก็คลิกไปที่ migrate classes นะครับ กดไปที่ migrate classes ตรงนี้ก็คือการย้ายนะครับเริ่มต้นการย้าย จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับจำนวนห้องเรียนและข้อมูลนะครับพอมาปุ๊บอันดับแรกมันจะมี class นะครับ classmigrator attachment นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับตัวนี้โฟลเดอร์นี้จะเป็นที่จัดเก็บนะครับจัดเก็บงานต่างๆที่เราได้โพสต์เข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็จะมี classroom ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนี่ครับขึ้นมานะครับ migration complete ก็คือ เรียบร้อยแล้วครับย้ายจาก Gmail เก่าเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมจะมาที่ Gmail ใหม่เลยนะครับพอมาที่ Gmail ใหม่นี่ปุ๊บมันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Classroom ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีห้องเรียนนะครับในห้องเรียนนี้ไม่มีอะไรนะครับในห้องเรียนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็จะมีโฟลเดอร์อันนึงขึ้นมาอีกครับว่า classmigrator นะครับ attachment นะครับขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะมีห้องเรียนเหมือนกันแล้วก็มีงานตามมาด้วย2งานนะครับงานกลับมานะครับงานมาด้วยนะครับผมถึงบอกว่าเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับงานนะครับถ้างานเราเยอะบางทีมันก็จะทำให้ช้านะครับทีนี้พอได้มาแล้วนะครับผมจะลองเข้าไปดูที่ชั้นเรียนใหม่นะครับก็กดไปที่แอป Google นะครับแล้วก็เลื่อน ลงไปนะครับ เปิดที่ Classroom ขึ้นมานะครับ ถ้าย้ายมาได้มันจะต้องมีห้องเรียนทดลองของเราชั้นม.3 ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ห้องเรียนทดลองชั้นม.3 พอเข้ามาในชั้นเรียนใหม่ Classroom ใหม่จาก gmail ใหม่นี่นะครับ ก็จะมีห้องเรียนของเราขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเขาจะให้นะครับเรายอมรับนะครับว่าเราต้องการที่จะมีเขาเชิญให้เราเนี่ยเข้ามาชั้นเรียนนี้นะครับ เราต้องยอมรับนะครับ ถ้าไม่ยอมรับไม่ได้นะครับ มันห้องเรียนจะไม่ได้ถูกสร้างนะครับ แล้วก็ยอมรับนะครับ แล้วก็ เขาจะมีรายละเอียดนะครับจาก G Suite Foundation อะไรเนี่ยครับเขาก็บอกว่าย้ายมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ยอมรับอ่านและเข้าใจนะครับในการใช้ Classroom เบื้องต้นแล้วก็ทำต่อไปนะครับ กดถัดไปมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีประกาศมีอะไรเราก็กดถัดไปนะครับ รับทราบนะครับ ประกาศนี้มีอยู่แล้วก็คือไปที่งานของชั้นเรียนใช่ไหมครับ พอมาที่งานของชั้นเรียนมันก็จะมีเนี่ยครับงานที่ 2 งานที่เราได้ย้ายตามมาด้วยนะครับ แต่มันจะเป็นฉบับล่างอยู่นะครับ เราต้องไปคลิกที่ปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้ แล้วก็คลิกแก้ไขนะครับ คลิกแก้ไขขึ้นมา แล้วก็กดรับทราบนะครับ รับทราบนะครับเขาก็จะบอกว่าตามนี้ถ้าเราไม่มีการตั้งค่าอะไรใหม่เราก็กดไปที่มอบหมายเลยครับ แล้วก็มอบหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ อันนี้ก็ถูกโพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับงานที่2เราก็กดมานะครับ แก้ไข นะครับ แล้วก็รับทราบนะครับ รับทราบเงื่อนไข แล้วก็ถ้าไม่มีการแก้ไขอะไรก็คลิกมอบหมายเหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกมอบหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตามนี้เนี่ยนะครับ ส่วนผู้คนนี่ไม่มานะครับ ผู้คนไม่มานะครับ ผู้คนไม่ได้ย้ายมาตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ลิงก์ตรงนี้นะครับ เชิญเนี่ยนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ใช้คัดลอกลิงก์เชิญ หรือว่าส่ง รหัสชั้นเรียนตรงนี้ไปให้นักเรียนนะครับ ที่จะเข้ามาใหม่นะครับเมื่อไม่มีผู้คนนะครับ คะแนนก็ไม่มีตามมาด้วยนะครับ แต่งานนี่มานะครับ งานมานะครับ อันนี้ก็คือการย้ายชั้นเรียนนะครับ การย้ายชั้นเรียนจาก Gmail เก่าตัวนี้ครับเป็น Gmail เก่ามายัง Gmail ใหม่นะครับโดยย้ายเข้ามาทั้ง ชั้นเรียนแล้วก็งานที่เราได้โพสต์ได้สร้างไว้นะครับ แต่นักเรียนเนี่ยไม่ได้มาตามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ส่งลิงก์เชิญนะครับ แล้วก็ส่งรหัสชั้นเรียนไปให้นักเรียนเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็คือนะครับการย้ายชั้นเรียนจาก Google Classroom จาก Gmail 1 ไปยัง Gmail ใหม่นะครับแบบง่ายๆด้วย นี่ครับ แอปหรือ Add-on ที่ชื่อว่า classmigrator นะครับของ Google เขานี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับ ว่าการย้ายส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็เข้าไปศึกษาตามคลิปที่มีกันก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะเอาไว้เท่านี้นะรบกวนนะครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามาเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูไอทีให้นะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องครูไอที Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้รับทราบคลิปใหม่ๆนะครับ เมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ